ตอนไหนเราจะสามารถที่จะ <coughs> ฟันไอ้พวกไททัน E ได้ มีใครเชิญไป เกรดดีบอกอ่ะโอ้สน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  อยากลองฟันคอไททันในเกรดดีมานานแล้ว แล้วก็มีคนช่วย สวัสดีทุกคนเข้าสู่ <coughs> การเล่น Attack on Titan นะครับผม เวอร์ชั่น Roblox Roblox ก็พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่ใครวะ ฮะ ไททันควัน ฆ่ายากอะดิ ฆ่ายังไงอะยังไม่รู้วิธีฆ่าเลย ฆ่าไม่เป็นน่ะ คิวสองอย่างนี้เหรอ ประมาณนี้เหรอ ยังไม่รู้วิธีฆ่าเลยเนี่ย ผมยังไม่รู้วิธีฆ่าไททันควันเลย ก็ฟันงอนต่อปกติใช่ไหม อ้าว ตายหมดแล้วอ่ะ กูจะไหม้หมดแล้วตอนนี้ ผมโดนควันมันลวกตัวเขาให้ไง ตอนนี้นะเลยต้องบอกว่ามันจะลวกตัว ไอคนนี้แม่งก็เก่งซะเหลือเกิน เวลเท่าไหร่เนี่ย ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ตีปกติแหละ แต่ว่าเลือดมึงเกือบ เลือดเกือบหมดไง เพิ่งสังเกตเลยเนี่ย อ๋อ มันร้อนใช่ไหมล่ะ เอาไม่ได้เปลี่ยนมีด ไป อย่ามาแย่งดิ ไททันควร ตายเลย <laughs> แม่งร้อนเกิน <laughs> โคตรร้อนไง จบแล้ว อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไร โอ้ด่านท่าเรือ B ลบ ระดับ E ก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึงให้ ถึง นี่เลย D ยังฟันไม่ได้ต้องเอาต้องอัพอุปกรณ์อีกเยอะเลย ก็มันมือใหม่ไง จะให้ฟันหงอนไททันตัวโคตรใหญ่เมื่อกี้ได้ยังไง แค่เข้าไปในคอมันได้นะก็จะไหม้หมดแล้ว เลย ใครบอกว่าตัวเตี้ยฟันง่ายวะ ไอตัวเตี้ยๆนี่แหละตัวดี เพราะว่ามันเตี้ยเกินไปไง องศามันค่อนข้างเล็งยากมาก เนี่ยพอจะโดน ตัวใหญ่ๆนี่แหละฟันสะดวกดีสุดอะ วิปริตวะนี่ เออ ไม่ทันไรเปลี่ยนใบมีดแล้ว <coughs> บางทีกูก็รีบเกินนะบางที เอางอนงามๆมานี่ <coughs> ว้าย ที่เข้าคอ อ่ะโดนแขนแขนจะขาดแล้ว ไม่โดนว่ะ ร้อนจัง ไม่มีพัดลมสักอันเลย สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามานะครับผมนี่คือ Attack on Titan เวอร์ชัน Roblox Roblox ก็พอ อึ๊บ ไม่โดนเลยอ่ะ ไม่โดนเลยอ่ะยังไม่แม่นเลยอ่ะ มันโดดใส่ใช่ไหมเมื่อกี้ นึกว่ามันล้มไง เมื่อกี้กูนึกว่ามึงล้ม อ่า อ่ายังไม่ล้มว่ะ ยังไม่ล้มว่ะ ไม่โดนอีกเว้ย เอ โอ้ โอ้ย ตายละ โอ้ย ตายแล้วกู กูตายเนี่ย กูตายเนี่ย เป็นไง โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เล่นไปด้วย พากไปด้วย มันก็อย่างนี้แหละ ค่อนข้าง ค่อนข้างไม่จอยสักเท่าไหร่ ต้องฝึกอีกสักระยะหนึ่งเลยอ่ะ มึงไม่ได้เปลี่ยนมีดเลยเพื่อน โดนจับว่ะ ตายเลย แก้มือ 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 ไม่โดนเลยครับผม อ่าโดนตาว่ะ โดนตาก็ยังดีใช่ไหมล่ะ ดีกว่าไม่โดนอะไร ขออนุญาตตั้งหลักนิดนึง อืม เห็นไหมล่ะ รู้สึกว่าเครื่องอันนี้เรามันไม่ค่อยที่จะ มันไม่ค่อยที่จะเร็วสักเท่าไหร่ ไอ้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเราเนี่ย เริ่ม เริ่มช้าๆยังไงไม่รู้นะ เนี่ย เวลาเข้าหลังจังหวะเข้าหลังมันดูนะ เนี่ย ไม่ค่อยได้เลย E S W D โอ้โห กูก็นึกว่าตาย เมื่อกี้น่ะนึกว่ามันตายไปแล้ว นึกว่าตายไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ ต้องฟันรอบสองถึงจะได้อะ ต้องฟันรอบสองถึงจะได้ ไม่โดนวะ เอ็ดดี้กูจะโดนไททันเด็กแดกกูนี่เหรอ มันไม่ใช่หรอก มันคือภาพลวงตา เบิ่งที่ราคาสันๆปันอีหยัง โอ้โห ไม่ได้สับใบมีด กูโดนมันแดกจริงๆว่ะ กูโดนมันแดกจริงๆจังหวะนี้ คอขาดไปละ มันไกลเกินว่ะเฮ้ย มันเล็งจังหวะยากๆยังไงไม่รู้ว่ะ เนี่ยกว่าจะโดนนะ เนี่ยกว่าจะตายให้อ่ะ ดูเลือดดูเลือดกว่าจะตายให้แต่ละทีอ่ะ ชึบ ไม่โดนเลยอ่ะกูจับไม่โดนสักทีเลย อึ๊บ โอ้ตายเลย ให้มันตายเถอะ บิสมิลลาห์ ระดับ E ปกติยังยังผ่านไม่ได้เลย ไม่โดนวะ ทำไมไม่ค่อยโดนวะพักหลังๆเนี่ย โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ อ่า กว่าจะโดนแต่ละทีอ่ะ รู้สึกว่าเครื่องเครื่องเครื่อง เครื่องไอพ่นเรามันค่อนข้างช้านะต้องไปอัพเหรอ เออเห็นไหมล่ะ S A W A W A กูก็ท่องอยู่อย่างนี้แหละ จังหวะนี้ อึ๊บ ก็จะฟันหลังโดนว่ะ อ๋อ กูจะตายให้ ไม่เห็นด้วย ไม่อย่างนี้เฉยเลย อย่าอย่าอย่า อยู่ดีๆไอ้หนูอยู่ดีๆ ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยอยู่ดีๆไอ้เตี้ยไม่โดนว่ะ โอ้โหไม่มีอะไรให้กดอีกด้วย มันช้าๆยังไงไม่รู้วะ หรือว่าเราอ่านจังหวะไม่ถูกเองวะ อิส อิสโอ้ หันหลังให้อย่างนี้ก็สวยเลยดิ โอ้โหไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะ หลังมานี่ดิ ไม่โดนเฉยเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ก็จะโดนหลังเลยวะ ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ เออ โอ้โห แม่งโดนกูเฉยเลย ไอ้ ไอ้นี่มันกวนตีนไปแล้ว ไอ้คานเนี่ย อึ้ง ตายไปซะมึง ตายไปซะมึง ไม่โดนหรอก โอ้โหจะทำอะไรมันได้ แก๊สกูจะหมดแล้ว แก๊สจะหมดแล้ว แก๊สจะหมดแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เติม เติมแป๊บนึง อ่า กูทำอะไรของกู แก๊สหมด ใบมีดหมด ทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> คมหัวแมว แมวอิสลาม โอ้ยยังไม่โดนเฉยเลยอ่ะ อะไรวะ อะไรวะ แขนมันแทบจะขาดไปสองข้างแล้วเนี่ย มันยังไม่ตายให้สักทีอ่ะ อิส มีดกูสั้นไปหน่อยวะ เออ มีดแล้วมันสั้นไปหน่อย โช เออ อือหือ โดนตาเข้าให้ <laughs> จะอะไรของกูเนี่ย ไม่โดนสักตัวครับผม เพื่ออะไรเนี่ย เออ เอาดิ เอาดิ ตัวห้าวขี่ขี่บ่มันบ่ได้ขี่ปะนั่นเด้ โดนอีกแล้ว P S D D เกินไปแล้ว ได้ใจไปหน่อยแล้ว E S D D W S โอ้โห ตายเลยฮะ ตายไปแล้ว นี่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เงาเดี๋ยวลงไป